ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันเป็นประจำนะคะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหาค่ะ ไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะประสบกับปัญหาด้านใดนะคะ เราก็พร้อมที่จะดูแลให้การช่วยเหลืออย่างเต็มขีดความสามารถนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าห้า สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว และรถยนต์บรรทุกน้ำ ดำเนินการฉีดพ่นละอองน้ำ เพื่อลดปัญหาหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ณ โรงเรียนบ้านหนองแต้ ตำบลบ้านยาง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสอง สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดศูนย์บรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว ดำเนินการแจกจ่ายน้ำให้แก่วัดจันทรัตน์ประชาราม เพื่อเป็นการสนับสนุนในการอุปโภคภายในวัด และเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่สัญจรมาเที่ยวในพื้นที่ ณ วัดจันทรัตน์ประชาราม หมู่ หก ตำบลยะรม อำเภอเบตง จังหวัดยะลานั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองห้า สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการประชาสัมพันธ์ วิธีการป้องกันฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า พร้อมจัดหาและแจกจ่ายหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าห้า ให้แก่ประชาชน เพื่อเป็นการป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ณ พื้นที่เมืองหนองคาย จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ